สวัสดีครับ พบกับผมอโณทัยฟาร์มคือเก่านะครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ ก็มาเฮ็ดนะครับ ล็อกผสมไก่นะครับ ก็สิเฮ็ดเก้าล็อกนะครับ ประมาณเก้าล็อกนะฮะ นี่นะครับ ก็สิพามาเบิ่งนะครับว่า ฝังเสาจั่งใดนะครับ เสาไม้นี่สิบ่ให้ปลวกกินนะครับผม นี่นะครับ <coughs> เอาถุงห่อนะครับ ถุงห่อแล้วก็จั่งฝังนะครับ ถุงห่อแล้วก็จั่งฝังลง ก็ซ่อยได้ดีอยู่นะครับผม ก็ปลวกก็บ่มากินง่ายนะครับ ก็อยู่ได้ดนนะครับ อยู่ได้ดนครับ เฮ็ดจั่งซี้นะครับ เบิดทุกเสานะครับ ตัวใดที่ฝังลงดินนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่ได้มัดนะครับ ยายถุงไปก่อนนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็มัดแล้วนะครับผม หาเชือกมัดนะครับ ตัวนี้ก็เอาเชือกฟางนะครับ เชือกมัดฟางงัวนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ กันปลวกนะครับ กันปลวกกินนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดล็อกผสม เฮาใส่ไม้นะครับ ตัวนี้เฮ็ดประมาณเก้าล็อกนะครับผม สิขยายไปเรื่อยๆ นะครับผม ก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับผม ติดตามนะครับผม ไก่พม่านะครับ แล้วก็เชิงนะครับผม ที่จะผสมให้ชาวไก่ชนรากหญ้าของเฮานะครับ ก็ขายบ่แพงนะครับผม บ่แพงครับ รากหญ้าคือรากหญ้า รากหญ้าสุดๆ เลยครับผม ก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งนะครับ วิธีนะครับ กันปลวกนะครับ เจาะไม้นะครับ ใช้ได้ผลนะครับ ใช้ได้ผลดีเลยนะครับผม ตากะตูบๆ เนี่ยนะครับ ก็กำลังตื่นนะครับผม มื้อนี้ก็บรรยากาศก็เหมือนฝนสิตกอีกนะครับ เมื่อวานก็ฝนตกไปก็แฮงเติบหนึ่งอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ